สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ แล้วครับคลิปนี้นะครับแมกกาบี้ก็จะมาพูดถึงนะครับดราม่าของน้องนุ่นนะครับที่ตอนแรกอ่ะจะจบแล้วแต่ทำไปทำมาอ้าว ยังไม่จบเฉย นะครับนี่แหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้น คือผมก็ไม่อยากพูดหรอกนะแต่คราวนี้มันจำเป็นที่จะต้องพูดนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็จะมาสรุปเรื่องราวให้ฟังนะครับ เอฟ ซี นะครับจริงๆผมก็ไม่อยากพูดนะแต่คราวนี้ เรื่องราวดราม่าระหว่าง น้องนุ่น-เนตรชนกเนี่ยกับพี่เฟิร์นนะ นะครับพี่เฟิร์นอ่าที่ผลิตภัณฑ์ กูต้าใช่ไหมกังนำนะครับนั่นแหละครับ เหตุก็คือน้องนุ่นไปเทงานของพี่เฟิร์นอ่ะที่ไม่ไปอ่ะที่ไม่ไปไลฟ์สดอ่ะ นะครับที่ทำให้ พี่เฟิร์นเสียหายไปประมาณสองล้านกว่าประมาณนั้นนะ นะครับ แล้วคราวนี้น้องนุ่นจะยกเลิกสัญญาไงก็คือทางพี่เฟิร์นก็ไม่ยอมนะครับจะฟ้องนะ นะครับอันนี้คือเรื่องราวตอนแรกนะทุกคนนะ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ พี่เฟิร์นได้ บอกนะครับว่าเดี๋ยว น้องนุ่นนะครับจะมาขอโทษนะครับมาหาพี่เฟิร์นนะในคืนนั้น ซึ่งมีแม่น้ำหนึ่งนะครับไปด้วยนะครับไปเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ไอเราก็คิดว่าเรื่องราวมันจบนะคืนนั้น เห็นพูดคุยกันดีนะครับเห็นขายของกัน นะครับ จากคืนนั้นนะครับผ่านมาอีกหนึ่งวัน ตอนแรกผมเข้าไปดูใน TikTok นะครับผมคิดว่าเอ๊ะข่าวเก่าหรือเปล่าคนเอามาลงให้ เกิดความเสียหายหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับล่าสุดเลยนะ เอฟ ซี นะ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า พี่เฟิร์นบอกว่า น้องนุ่นเนี่ยนะครับ เผยแพร่คลิปเสียงส่วนตัว คือระหว่างพี่เฟิร์นกับน้องนุ่นที่คุยกัน นะครับไปตามสื่อต่างๆพี่เฟิร์นพูดอย่างนั้นนะครับในในช่อง TikTok อะนะ คือเราเราเราก็ไม่รู้นะว่าคลิปอันไหนผมก็เข้าไปดูก็ยังไม่เห็นอะไรนะ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมหาไม่เจอจริงๆว่ามันอยู่คลิปไหนอะไรยังไงเพจไหนเอาไป เสนอข่าวหรือยังไงนะครับ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ พี่เฟิร์นเนี่ยออกมา พูดนะครับก็คือ จะฟ้องนุ่นนะ เอฟ ซี นะนะครับก็คือถ้ายกเลิกสัญญานะฟ้องแน่นอน นะครับ ไอ้เรื่องคลิปเสียงนี่แหละครับไอ้เรื่องเรื่องที่มีปัญหากันอยู่นะครับ เหมือน พี่เฟิร์นเนี่ยเขาให้น้องนุ่น หาต้นตอของคลิปเสียงหรืออะไรยังไงว่าใครเป็นคนปล่อยหรือยังไง หรือน้องนุ่นเป็นคนปล่อยเองนะครับผมก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี คือเรื่องราวมันก็งงนะ คืออย่างนี้อะ มีคนสองคนคุยกัน แต่มีการบันทึกเสียงเกิดขึ้น เอฟ ซี คิดว่าใครบันทึก ก็มีอยู่สองคน ใครล่ะครับ คนแรกครับ น้องนุ่นดำดงครับ คนที่สองพี่เฟิร์นครับ เนี่ยก็มีอยู่สองคนเนี่ย นะครับ ก็คือเอ่อแมงกะบี้ขอพูดเป็นกลางๆนะ อ่าสมมุติว่าน้องนุ่นเป็นคนอัดจริง อ่า นั่นแหละครับ น้องนุ่นก็น่าจะเป็นคนผิดที่ ทำแบบนั้น อ่าข้อสอง น้องนุ่นไม่ได้อัด แต่สมมุติว่าพี่เฟิร์นเป็นคนอัด อ่านะครับ ก็มันจะสลับกันใช่ไหม พี่เฟิร์นอาจจะผิด อันนี้ผมสมมุตินะครับ เอฟ ซี ฟังดีๆนะ แค่สมมุตินะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าสองคนเนี่ย ใครเป็นคนอัดเสียง แต่คราวนี้ พี่เฟิร์นอ่ะอยู่ในฐานะผู้เสียหายนะครับ จะเป็นไปได้หรือครับที่พี่เฟิร์นอัดเสียงแล้วก็ ให้ให้เพจอื่นไปเผยแพร่เพื่อให้ ชื่อเสียงของน้องของน้องนุ่นเสียหายมันเป็นไปได้หรอครับ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้โทษพี่เฟิร์นนะ แล้วก็ไม่ได้โทษน้องนุ่นด้วยนะครับ คือมัน เมื่อเมื่อใครทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะ เอฟ ซี นะ อันนี้เรายังไม่รู้ว่านุ่นผิดจริงไหม ถ้าถ้าเกิดว่านุ่นทำอย่างนั้นจริงอ่ะนะครับ ก็ต้องว่าไปตามที่น้องนุ่นทำผิดใช่ไหมทุกคน นะครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็คือว่าไอ้วันที่เอากระเช้าไปขอโทษเนี่ย คิดว่ามันจบแล้ว ต่อไปคงจะร่วมงานกันได้ แล้วก็ต่อไปก็จะได้ไม่ไม่มีดราม่า แต่คราวนี้มันไม่ใช่อ่ะสินะครับ แล้วล่าสุดนะครับ เอฟ ซี นะครับ แมงกะบี้ไปดู ช่อง TikTok ของพี่เฟิร์นอ่ะ ตอนนั้นอ่าเห็นพี่เฟิร์นเนี่ยจะไปต่างประเทศนะ ไปเกาหลีหรือไปประเทศไหนไม่รู้ เห็นพี่เฟิร์นบอกว่าทาง อ่ารายการโหนกระแสเนี่ยติดต่อ ติดต่อพี่เฟิร์นมาก็คือเหมือนจะให้พี่เฟิร์นเนี่ย กับน้องนุ่นไปออกรายการโหนกระแส นี่ครับ เอฟ ซี ครับ มันจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็คือ ใจเราเนี่ยไม่อยากให้น้องนุ่นไปโหนกระแสนะครับ จริงๆนะ และการโหนกระแส เอฟ ซี คิดว่า มันจะปลอดภัยสำหรับน้องนุ่นไหม นะครับ ซึ่งตอนนี้น้องนุ่นอยู่ในสถานะแบบติดลบเลยนะ ต่อให้น้องนุ่นไม่ได้ทำหรืออะไรยังไง คนก็มองว่าน้องนุ่นผิด อันนี้คือ อ่าอยู่ในสถานการณ์ติดลบอะนะครับ มันมันมีข่าวข่าวไม่ดีมาน่ะนะครับ ยังไงก็มองไม่ว่าเป็นคนผิด นะครับ เหมือนเอาน้องนุ่นไปโดนด่า ถ้าเกิดออกโหนกระแสผมพูดอย่างนี้เลยนะ เหมือนเอาน้องนุ่นไปให้ประชาชนด่านะ นะครับ แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่ความสมัครใจของน้องนุ่นนะ แล้วก็พี่เฟิร์นนะครับ คือเราไม่รู้หรอก เราเป็นแค่ เอฟ ซี ผมเองก็ได้แค่วิเคราะห์ข่าวนะครับ เรายังไม่รู้ว่า สรุปรายการโหนกระแสจะให้พี่เฟิร์นกับ น้องนุ่นไปเคลียร์กันในรายการหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะครับผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เราเป็นห่วงน้องนุ่นไง นะครับ กลัวว่าคำพูดบางคำมันอาจจะคุมไม่ได้อะนะครับ เอฟ ซี ก็รู้ใช่ไหมครับว่าน้องนุ่นน่ะพูดอะไร ถ้าถ้าคนอื่นฟังดีๆเหมือนพูดไม่คิดอ่ะนั่นแหละครับ กลัวจะพูดอย่างนั้นออกมาอีกอะครับ อืม คือ จริงๆอยากให้น้องนุ่นน่ะเงียบแล้วก็หายไปกับการรับงานเลยแต่คราวนี้มันไม่ใช่อะสินะครับมันทำไม่ได้ นะครับ เห็นนะครับพี่เฟิร์นเขาบอกว่า นะครับ ก็คือสัญญาน่ะ ก็ต้องเป็นสัญญาสัญญาก็คือว่าน้องนุ่น ก็ต้องอยู่ขายของไลฟ์ อ่า กูต้าใช่ไหมกังนำน่ะก็ต้องขาย นะครับ ก็คือจนกว่ามันจะหมดสัญญานะ เอฟ ซี แล้วก็ยกเลิกไม่ได้ด้วย คือ อ่าพี่เฟิร์นบอกว่า พี่เฟิร์นกับกับน้องนุ่นน่ะไม่ไม่ได้ดีกันนะเขาพูดอย่างนี้นะว่าไม่ได้ดีกันอ้าวผมก็งงนะ คือไม่ได้ดีกันแต่จะให้นุ่นน่ะ ต้องต้องอยู่ทำงานอยู่ อยู่ไลฟ์สดขายของอย่างเงี้ยครับ เอ่อไม่ให้นุ่นยกเลิกสัญญานะถ้าถ้ายกเลิกสัญญาโดนฟ้องครับ เอฟ ซี ลำบากใจไหมครับถ้าเป็นใครก็ลำบากใจเนาะ คือเหมือนแบบว่าที่ที่พี่เฟิร์นพูดในคลิปนี่ก็คือว่าไม่ต้องเอากระเช้า ไม่ต้องมาหาพี่เฟิร์นที่บ้านนะครับ แต่ผมก็งงว่าอ้าวแล้วตอนที่ ไลฟ์ขายของล่ะ ก็ก็ต้องมาใช่ไหมล่ะ มันมันมันคนละกรณีใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า ทำงานที่ติดสัญญาอยู่ก็คือไลฟ์ขายของก็คือต้องมาได้ช่วงนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไลฟ์ขายของเนี่ยห้ามไปนะ ห้ามไปเหยียบที่บ้าน ไม่ต้องเอากระเช้ามาขอโทษใช่ไหมครับ อ่าความหมายอะนะ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี มันมีเรื่องอะไรแบบ น่าปวดหัวอยู่นะ เอฟ ซี นะ จริงๆมันใกล้จะถึง วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนแล้วนะครับ คณะลิเกศรรักเพชรวิเชียรน่ะของคุณพ่อของน้องนุ่นน่ะ นะครับ เอ่อ นี่แหละครับทุกคน ก็เสียเสียดายตรงนี้แหละ ที่ เอ่อ น้องนุ่นน่ะมาเจอปัญหาแบบนี้นะครับทุกคนผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือเราดูในโลกโซเชียลอ่ะ ก็มีคนโจมตีนุ่นเยอะ แต่คราวนี้ คนคนล้มนะครับ เอฟ ซี อย่าข้าม นะครับคนล้มอย่าข้ามอย่าไปซ้ำเติม เขาอาจจะดูแล้วอาจจะนิสัยอาจจะไม่ค่อยดีหรืออะไรยังไงเนี่ยแต่ว่าผลงานเขาว่าดีนะ อืมผลงานเขาดี อย่าลืมนะครับน้องนุ่นน่ะเป็นคนที่ทำให้วงการลิเกเนี่ยกลับมามีชื่อเสียง นะครับมีคนติดตามดูลิเกกันจำนวนมากก็เพราะน้องนุ่นดำดงนี่แหละ พูดพูดได้เลยอ่ะนะ นะครับดังดังสุดขีดก็คือน้องนุ่นนี่แหละแต่คราวนี้ คือปัญหามันเกิดจากปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ นะครับ คือตอนนี้น้องนุ่นก็ผิดไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็ให้อภัยน้องนุ่นนะ ก็คืออ่าตอนนี้เนี่ย พี่เฟิร์นเขายังเขายังไม่ทำอะไรนะ นะครับเขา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 ยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็คือน้องนุ่นติดสัญญา ก็คือยังไงน้องนุ่นก็ยังก็ต้องไลฟ์สดขายของกับพี่เฟิร์นอยู่ดี นะครับ เพียงแต่ว่าน้องนุ่นอย่าทำอะไรอีกนะครับ ก็คือ มันติดตรงไอ้เรื่องคลิปเสียงนี่แหละเลือกทุกคน ปัญหาจริงๆเลยมันมันติดอยู่ที่เรื่องคลิปเสียงนี่แหละ มันไม่น่ามีเรื่องคลิปเสียงมาเกี่ยวข้องนะ เอฟ ซี นะ ไม่งั้นน่ะมันจบดราม่าไปแล้ว นะครับไม่งั้นก็ไม่ต้องมีเรื่องมีราวไปออกข่าวหลายๆช่องอะนะตอนเนี้ยออกข่าวหลายช่องแล้วนะครับ อันนี้คือข่าวใหม่นะ ข่าวใหม่ที่พี่เฟิร์นเนี่ยจะฟ้องนะถ้าน้องนุ่นยกเลิกสัญญาน่ะแล้วก็เรื่องคลิปเสียงเนี่ย นะครับ นี่แหละครับปัญหาเกิด และพี่เฟิร์นเนี่ยนะครับก็ ที่ผมบอกแล้วไงว่าเออทางรายการโหนกระแสติดต่อพี่เฟิร์นมา ไอเราก็ลุ้นเลยว่าเฮ้ยน้องนุ่นอย่าไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับอยากให้น้องนุ่นไปออก รายการโหนกระแสกับพี่เฟิร์นหรือเปล่าครับ แต่ในความคิดของแมงกะบี้ไม่อยากให้ไปนะ ไม่อยากให้ไปเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกแหละเหมือนที่ผมวิเคราะห์แหละ คือตอนเนี้ย น้องนุ่นอ่ะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมากๆจริงๆนะ ทำอะไรหรือพูดอะไรไปคนไม่เชื่อแล้ว นะครับนี่แหละครับ มัน มันมันพูดอะไรไม่ออกเลยนะ เอฟ ซี นะ นะครับ คือเราอ่ะก็เห็นใจน้องนุ่นนะนะแต่ อยากให้น้องนุ่นเนี่ยนะครับเมื่อทำอะไรผิดไปแล้วเนี่ย รอบหน้าหรือ งานอะไรก็อย่าทำแบบนี้อีกอย่าไปเทงานอย่าไปรับงาน ก็ในความคิดเห็นผมผมคิดว่าน้องนุ่นก็ น่าจะพอได้แล้วมั้ง ไม่น่าจะรับงานพวกรีวิวแล้วแหละ นะครับ เพราะว่าวันไหนถ้าน้องนุ่นไม่สบายหรือน้องนุ่นไม่ไปอ่ะจะเจอปัญหานี้ นะครับ เออน้องนุ่นรับแค่งานลิเกอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งทุกคนใช่ไหมครับ อ่างานงานร้องเพลงยังยังพอได้ใช่ไหมอ่ะ อาจจะมีลิเกกับร้องเพลงนะครับแต่งานพวกรีวิวขายของก็ไม่ต้องแล้ว นะครับ กลัวมันจะเป็นปัญหาเหมือนตอนนี้ตอนนี้คือเรื่องมันไม่จบนะ ทุกคน เดี๋ยวเรารอดูความเคลื่อนไหวทางช่องพี่เฟิร์นกันนะครับว่า เรื่องราวน้องนุ่นดำดงกับพี่เฟิร์นเนี่ย จะจะทำยังไงกันต่อ นะครับ เดี๋ยวเรารอเรารอสรุปนะเพราะตอนนี้คือพี่เฟิร์นเขารอให้นุ่นน่ะ นะครับ หามาว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปเสียง นะครับ ก็คุยกันสองคนน่ะ คนที่อัดก็ต้องเป็นแค่คนสองคนครับจะมีคนมาแอบอัดไหม หาทุกคนถ้าเราคุยกันอยู่แล้วมันไม่มีใครอยู่เลยอะนอกจากเราสองคนเนี่ย มันมันจะมีคนมาแอบอัดไหมครับหรือว่ามันจะมีคน ทิ้งเครื่องอัดเสียงไว้หรือยังไงครับ หรือว่ามีคน เอ่อเอาไมค์ เครื่องดักฟังมาหรือยังไงครับเราก็ไม่รู้นะ ซึ่งคลิปเสียงนั้นผมก็ไม่ไม่ ไม่ไม่เห็นนะครับไม่ไม่ได้ยินเลยว่ามันมีคลิปเสียงนั้น นะครับหาไม่เจอนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้ไปฟังหรือยัง ผมก็ไม่เห็นเลยใน TikTok ก็ไม่มีนะ นะครับ นี่แหละครับก็ติดอยู่เรื่องนี้แหละครับน้องนุ่นนะนะ ถ้าน้องนุ่นผ่าน วิกฤตกับพี่เฟิร์นไปได้นะ นะครับแบบว่าจบดราม่ากับพี่เฟิร์นหมายถึงว่าทำงานไป จนกว่าหมดจนกว่าจะหมดสัญญาน่ะเราก็ไม่รู้ว่าสัญญา พี่พี่เฟิร์นเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสัญญาน่ะกี่เดือน หรือ สัญญาเป็นปีหรืออะไรยังไงเราไม่รู้นะครับทุกคน นะครับ แต่รู้สึกว่าทางพี่เฟิร์นน่ะ ก็ ก็มีทาง เอ่ออุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจด้วยนะ นะครับที่ที่เขาร่วมงานกันน่ะ แล้วน้องนุ่นเนี่ย วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดนี่แหละมิถุนายนน้องนุ่นต้องไปขึ้น เวทีหมอลำนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ นะครับของบอสโจนะ อ่าหลังจากที่ เอ่อเล่นคณะของคุณพ่อไปแล้วเนี่ย น้องนุ่นก็ยังต้องไปนะครับเพราะว่ารับงานไปแล้วนะครับก็ต้องไป อ่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่อยากพูดนะ นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจบไปแล้วแต่คราวนี้มันจำเป็นต้องพูดครับเพราะว่า ช่องข่าวหลายๆช่องน่ะออกออกข่าวเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับนุ่นนี่แหละ นะครับ เราก็เลย เอามา ข่าวเนี่ยมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันจะได้รู้ว่าดราม่าล่าสุดมันคือเรื่องอะไร มันคือสาเหตุอะไร มันก็คือคลิปเสียงนั่นแหละครับที่ถูกอัดแล้วเอาไปเผยแพร่พี่เฟิร์นเขาไม่ยอมไง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารอติดตามความเคลื่อนไหวของพี่เฟิร์นแล้วก็น้องนุ่นดำดงต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ